เพื่อนๆจ๋ายายอ้อยจะชวนเพื่อนๆดองไข่ทำไข่เค็ม เอ่อไปบ้านไป บ้านเพื่อนมาเพื่อนให้ไข่มาเนาะให้มาแผงสามสิบลูกมันเยอะ นี่ แต่เขาให้มาเป็นสีนี้นะ แล้วเรามีไข่เก่าไข่เก่าอยู่สีขาวเราก็เลยเอาไข่ใหม่เอาไว้ แล้วก็เอาไข่เก่ามาดองผสมกันเต็มโหลเนี่ย โน่นยายอ้อยจะต้มน้ำเกลือเพื่อนๆไข่ดองยังไงก็ไม่รู้แหละ ยายอ้อยก็ดองแบบนี้แหละ ต้มน้ำเกลือ บางคนเขาเอาเกลือหมักแล้วลงโหลเลยเนาะ ยายอ้อยจะทำแบบสูตรต้มเนาะไข่เค็มมันต้องเป็นไข่ไข่เป็ดเนื้อมันถึงจะแน่นดี แต่ไม่เป็นไรหรอก ใช้ไก่ไก่ก็ทำได้ ต้มน้ำดอง เดี๋ยวพอน้ำสุกแล้วให้มันอุ่นแล้วมาเทใส่เนาะเพื่อนๆเนาะ ล้างไข่สะอาดเรียบร้อยแล้วนะถึงลงโหลอ่ะเพื่อนๆ ก็หาทำกินไปเลยอยู่ต่างประเทศ ทำกินไป เพื่อนๆจ๋ายายอ้อยต้มไข่เค็มค่ะ ตอนแรกๆอ่ะเราต้องคนเขาหน่อยเนาะเขาว่าให้ไข่ขาวให้ไข่แดงมันอยู่ตรงกลางเขาว่างั้นอ่ะนะ ยายอ้อยก็ คนแล้วนะ ตอนเราลงหม้อไม่ได้ดูหรอก สามอาทิตย์จ้ะเพื่อนๆสามอาทิตย์ยายอ้อยก็ต้มเนี่ย ตอนแรกก็เบาไฟอยู่ตอนนี้เราเร่งขึ้นนิดนึง เขาบอกให้เบาไฟอ่อนๆ ต้มครึ่งชั่วโมงนะ เดี๋ยวไปตอนมันสุกแล้วไปดูกันเนาะเพื่อนๆเนาะไข่เค็มยายอ้อย สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า <coughs> สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ยายอ้อยจะมาทำต้มไข่เค็มนี่ทำไว้แล้วนะสามอาทิตย์นะคะ ทำไว้สามอาทิตย์แล้วแล้วก็ต้มเรียบร้อยแล้วนะคะต้มครึ่งชั่วโมง ก็เดี๋ยวยายอ้อยก็จะมาผ่าไข่เค็มไข่ไก่นะจ๊ะ เดี๋ยวยายอ้อยจะมาผ่าให้ดูว่า ผ่าให้ดูว่าเออ ลูกนี้ลูกเล็กๆผ่าให้ดูว่าเออมันเออ เป็นยังไงข้างในนะคะ มาผ่ากัน ทำไว้สามอาทิตย์ค่ะต้มน้ำในสูตรต้มน้ำเกลือโอ้ <laughs> ทำไมไข่ขาวไว้อยู่ซีกเดียว ตอนที่เราต้มเราก็ ครึ่งชั่วโมงอ่ะแล้วก็คนคนคนเขาใช่ไหมให้เขาเหมือนว่า ให้อ่าไข่แดง เขาอยู่เป็นที่ ไม่งั้นไข่แดงเขาจะอยู่ริมไง แต่ลูกนี้ไข่ขาวอยู่ซีกเดียวดูเพื่อนๆดู แต่เห็นไข่แดงไหมเพื่อนๆน่ากินนะไข่แดงดูมันนะคะน่ากิน น่ากินแล้วมันจะอร่อยไหมเดี๋ยวไปชิมกันสามอาทิตย์ค่ะ เราทำไม่เค็มมากสามอาทิตย์เราไม่ได้ใส่เกลือเค็มจนจัดเนาะเพื่อนๆ แต่ไข่ไข่แดงดูน่ากินมากเออ โรยกล้อง อืม อร่อยค่ะเพื่อนๆไม่เค็มมากนะเค็มกำลังดี อืม อืม อร่อยค่ะ อืม สามอาทิตย์เราจะไม่ได้ทำเค็มเกินถ้าทำเค็มเกินสองอาทิตย์เนี่ยมันก็จะเค็มไป ใช้ไข่แดงเออไข่ ไข่ไก่ทำก็ถือว่าโอเคเนียน ไข่ขาวสวย ไข่แดงก็ดูมันเงาดีต้มช้าๆอย่าต้มเร่งไฟนะคะ ต้มยี่เอ้ยยี่ต้มครึ่งชั่วโมงไฟอ่อนๆเรื่อยๆไป นี่ค่ะ แน่นแข็งค่ะเพื่อนๆแน่นแข็งการันตีว่าอร่อยนะคะทำกินเอง เป็นคนที่ชอบกินไข่เค็มเอาไว้กินกับข้าวต้ม นะคะเพื่อนๆเรียบร้อยแล้วค่ะไข่เค็มเยอะอ้อยนะคะ บ๊ายบายค่ะขอบคุณทุกกำลังใจจ้า